สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ทาง Channel The Angel Card Reading ก็วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ ในการจับไพ่แล้วก็จะขอทำนายความรักให้กับชาวราศีมังกรสำหรับคนโสดนะคะ ว่าเดือนมีนาที่จะถึงนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะได้เจอคนที่รักไหม แล้วก็คนนั้นมีลักษณะอย่างไร ก็จะเป็นความรักแบบดูพื้นๆทั่วไปนะคะ ชาวราศีมังกร ก็เป็นชาวราศีชาวราศีธาตุดินนะคะ ไพ่ตัวตน ไพ่เจ้าดวงชะตาของชาวราศีมังกรเนี่ย ก็คือได้ไพ่ตัว Queen of Pentacles นะคะ อย่างลักษณะตัวตนของ Queen of Pentacles เนี่ย ก็จะเป็น สาวไฮโซนิดนึง ก็คือจะชอบ จะมีความชอบรสนิยมในการใช้ของดีหน่อย ของแพงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีหนุ่มๆมาจีบหน่อย ถ้า ไม่เปย์นิดนึงก็ชาวราศีมังกรก็จะ ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะคะ ก็คืออย่างน้อยก็ต้องมีฐานะมีเงิน มีเงินในกระเป๋าเพียงพอที่จะพาเขาไป ทานอาหารหรูๆช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พาให้เธอสุขสบายนิดนึงนะคะ ผู้หญิงชาวราศีมังกร รักสวยรักงามรักช้อปปิ้งนะคะ คอน คอนเซปต์ของชาวราศีนี้ก็จะประมาณว่า ความสุข ย่อมมาจากการจับจ่ายใช้สอยซื้อได้ด้วยเงินทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนความรักที่บริสุทธิ์ก็จะประมาณแบบว่า เอ๊ะ มีเพชรน้ำงามสักหนึ่งกะรัตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีเนี้ยว่าตัวตนของ Queen of Pentacles อ่ะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างหาเงินเก่งอยู่แล้ว เป็นคนที่มีความคิดในด้านการจับจ่ายใช้สอย เป็นคนที่ช่างเลือก เป็นคนที่ ดูแลตัวเองเป็น แต่งองค์ทรงเครื่องซื้อของประดับประดาที่เหมาะสม แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง manage ตัวเองได้ค่อนข้างเก่ง นะคะ เพราะฉะนั้น expect ที่ที่ทางชาวราศีมังกรน่ะ สาวๆชาวราศีมังกรมังกรต้องการก็คือว่าผู้ชายคนนั้นน่ะต้องเข้าใจนะคะ จุดประสงค์และความรู้สึกของของเธอมากที่สุดนะคะ ชาว ราศีมังกรเนี่ย ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาอาจจะมีความรู้สึกเหมือนว่า เคยอกหักมาแล้วหรือเปล่า เคยเหมือนแบบเคยผิดหวังมาแล้วครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเหมือนแบบว่าคนรักของตัวเองเนี่ยไปมีคนอื่น ทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยโดดเดี่ยวเดียวดาย แล้วก็เหมือนแบบ ไม่ค่อยมีความสุขถึงแม้ว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะมีเงินมีทองก็จริงจะมีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติก็จริงนะคะ เป็นผู้หญิงที่ทรงคุณค่าแต่ว่าในใจของเธอนะก็ค่อนข้างเหงาแล้วก็โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ สิ่งจริงๆแล้วที่เขาต้องการเลยก็คือความรัก ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยความรักของเธอก็ไม่ค่อยมีประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ได้ Nine of Cups นะคะ ซึ่ง Nine of Cups เนี่ยก็เหมือนแบบ เป็นรักซ้อน เป็นรักที่ เราไปรักเขาแล้วเขาก็เหมือนแบบทำให้เราเสียใจ เขาไปมีคนอื่น คนที่เราเฝ้ารักอยู่เขาไปมีคนอื่นไปแล้วนะคะ เขาเหมือนแบบว่า ไปสร้างครอบครัวใหม่ไปแล้วผิดหวังมาแล้วนะคะ หรือตัวชาวราศีมังกรเองเนี่ยอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วถึงสองครั้ง ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้นะคะ ก็ทุกคนนะคะเพื่อนๆจริงๆแล้วอ่ะความรักเนาะมันก็ไม่เข้าใครออกใครวาสนาใครมันก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปยึดติดค่ะ สิ่งไหนที่เรามีความสุขเราก็ทำไปเลยก็ได้นะคะ ทีเนี้ยสิ่งที่ผ่านมาเลยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยได้ Ace of Wands การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานการเดินทาง การที่เหมือนกับว่าเพื่อนๆเนี่ย ความรักไม่ถนัดแต่ ดัน เรื่องงานเรื่องเงินประสบความสำเร็จ ได้มีการเปลี่ยนแปลงมีการขยับขยาย มีการได้งานใหม่ๆเข้ามาได้เจอผู้คนมากมายมากหน้าหลายตา ได้มีการพบปะสังสรรค์นะคะ ไปเจอเพื่อนกลุ่มเก่าๆ หรือเพื่อนที่ทำงานใหม่ๆนะคะ จัดงานเลี้ยงฉลองกัน หรือเพื่อนๆอาจจะเพิ่งได้งานใหม่ก็ได้นะคะ อดีตที่ผ่านมาของของชาวราศีมังกรเนี่ยสำหรับคนโสดแล้วนะคะ เหมือนแบบเป็นคนที่เหมือนแบบ นั่งคิดนั่งเครียดนะคะ อยู่กับเรื่องเก่าๆนะคะ คิดถึงคนคนเดิมที่ผ่านมาที่เราตัดใจจากเขาไม่ได้สักที เราไม่สามารถเอาความรู้สึกตรงนี้ออกจากเขาได้เลย เขาคนนี้ค่อนข้างมีอิทธิพลกับเพื่อนๆมากๆ ไม่มีใครทำให้เรา ลืมเขาไปได้เลย เรานั่งคิดนั่งมองนั่ง นั่งเฝ้าทวินหาเขาตลอดเวลา กลุ้มใจเมื่อไหร่รอแต่คนเก่ากลับมาอยู่นั่นแหละนะคะ หากใครที่ไม่ใช่คนของเรายังไงเขาก็เดินออกไป เพื่อนๆเดินหน้าได้เลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆคือ The Empress ในอนาคตเพื่อนๆจะเจอคนที่ดี เพื่อนๆจะเจอคนที่เขาเข้าใจนะคะ เดินทางมาหาเรานะคะ เพื่อมอบความรักให้เราบุคคลคนนี้จะเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่เข้ากับเราได้ง่าย เป็นคนที่เขารู้รสนิยมของเรา มีทัศน ทัศนคติที่ตรงกัน ในเมื่อคนในเมื่อชาวมังกรเนี่ยเป็นคนที่ชอบรักสวยรักงามชอบช้อปปิ้ง เป็นผู้หญิงที่สามารถจัดการและ manage ชีวิตของตัวเองได้อย่างดีประสบความสำเร็จในด้านการงาน การเงินและชีวิต เพื่อนๆจะได้เจอนะคะ คนที่เขาพร้อมที่จะให้เพื่อนๆ จะเจอคนที่ถูกใจ จะเจอคนที่เขาเข้ามาในชีวิต จะทำให้เพื่อนๆเปลี่ยนจาก Queen of Pentacles เป็น The Empress เป็นราชินี เป็นเจ้าหญิงของเขานะคะ ราชินี The Empress เปรียบดังผู้หญิงที่เพียบพร้อม เปรียบดังผู้หญิงที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง เปรียบดังที่ผู้ชายหลายๆคนต้องการที่จะมีเขา เพื่อนๆลืมอดีตไปได้เลยค่ะ ลืมความเจ็บปวด ลืมสิ่งที่มันทำให้เรานะคะชอกช้ำใจ เดินหน้าลุยเพื่อเราเฝ้ารอบุคคลคนนี้ คนที่ใจดี เฝ้ารอบุคคลที่เขาที่จะ ให้ความรัก ให้ความรู้สึก ให้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่คิดตนิด ติตรองใดๆ เพราะว่าเขามั่นใจกับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆนั้นมีความเหมาะสมแล้ว เหมาะที่จะให้เขาได้ดูแล เหมาะที่เขาจะใส่ใจ เหมาะที่เขาจะให้ทั้งใจแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพร้อมจะทุ่มเทให้ ผู้ชายคนนี้มาพร้อมการเดินทาง มาพร้อมกับการทำงาน อ่า เขามีทั้งการงานที่เขาทำประจำอยู่แล้ว มีทั้งงานพิเศษ มีทั้งงานอย่างอื่น เขามีเพียบพร้อม มีมากมายก่ายกองที่จะให้เพื่อนๆนะคะ เขาสามารถดูแลเพื่อนๆได้อย่างสบายใจทีเดียว เพื่อนๆจะได้มี อ่า เพื่อนๆจะได้มีการเดินทางท่องเที่ยว ได้มีการปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะ แต่เพื่อนๆก็ต้อง อ่า อาจจะต้องดูนิดนึงว่าบุคคลคนนี้เขาเข้ามาหาเราเนี่ย เขาได้มีบุคคลที่อยู่ข้างหลังแล้วหรือไม่นะคะ หรือถ้ามั่นใจแล้วว่าเขาไม่มีอาจจะต้องเหมือนแบบมีการปรับตัว มีการ อ่า ระวังตัวกันนิดนึง คือเหมือนกับว่าอาจจะมีด้วยความที่ เขาเข้ามาเขาเป็นผู้ชายที่ค่อนข้าง อายุ น้อยกว่าเรานะคะ ใบนี้เพื่อนๆนี่สมมติเพื่อนๆอายุอยู่ที่อายุสี่สิบอายุสามสิบห้าบุคคลคนนี้อาจจะแก่ อาจจะอายุน้อยกว่าสักหกปีก็ได้เพราะฉะนั้น ในเรื่องของวิสัยทัศน์ทัศนคติและความคิดเนี่ย หรือเขาอาจจะอายุเยอะเท่าๆเราอายุเท่าเราหรืออายุมากกว่าเราแต่ด้วยความที่ความคิดเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบทำให้ตัวเองเนี่ยดูเด็กอยู่ตลอดเวลาอาจจะเป็นโตมาในครอบครัวที่เขาเนี่ยมีความมั่งคั่งมีความเพียบพร้อมอยู่แล้วมีเงินมีทองอยู่แล้วเขาก็เลยเหมือนจะเป็นคนที่ อ่า มีทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกับเพื่อนๆเท่าไหร่เนื่องจากเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ ทำงานเก่ง เป็นคนหาเงินเก่งเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเข้ามาระหว่างระหว่างเรื่องราวที่เพื่อนๆได้คุยกันก็ได้นะคะ แต่บุคคลที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่ มีเงินมีทุกอย่างเพียบพร้อมเป็นคนที่ใจดีเป็นคนใจบุญสุนทานเป็นคนชอบให้ทานและช่วยเหลือผู้คนอื่นที่ด้อยกว่า หรือไม่มีไม่มีอันจะกินหรือว่าชอบไปทำบุญสุนทานให้กับ คนแก่หรือเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆทีเนี้ยเพื่อนๆก็คือเหมือนกับว่าการที่ได้เจอเขาเนี่ยมันจะต้องเป็นการจากการทำงานจากการเปลี่ยนแปลงหรือจากการเดินทางจากการที่ได้มาพบกันนะคะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเขาจะนำทั้งความสุขการเปลี่ยนแปลงโชคลาภเงินทองนะคะเขาจะนำพาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เพื่อนๆขอแค่เพื่อนๆเนี่ยแค่ทำใจให้สบายนะคะไม่ต้องไปนั่งคิดถึงคนเก่าแล้วปล่อยคนเก่าให้เขาไปปล่อยให้เขาไปอยู่กับครอบครัวของเขาเราแค่เดินหน้าเลิกคิดถึงแต่เรื่องของเขาได้แล้วนะคะมีคนใหม่เข้ามาเขาพร้อมที่จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขสมดั่งเจ้าหญิงนะคะ ทำให้เพื่อนมีการเปลี่ยนแปลงพาไปเดินทางพาเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะคะ มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเป็นดั่งเจ้าหญิงอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็ถึงแม้เขาจะอายุเด็กกว่า แต่ว่าด้วยความที่เขาสามารถมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เพื่อนๆแสดงว่า รสนิยมของเขาเอ่ยหรือตระกูลตระกูลของเขาก็ดี หรือการทำงานฐานะของเขาก็ดีนะคะ เขาเป็นระดับเก้าเหรียญเป็นระดับหกเหรียญแสดงว่าเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดี มีเงินเดือนไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆชาวคนโสดมั่นใจได้เลยว่าจะเจอใครสักคนเข้ามาในชีวิต และเปลี่ยนแปลงเรานะคะ ไปในสิ่งที่เราชอบ และเขาเองก็ชอบและมีความสุขเช่นกัน ซึ่งไม่ได้ทำให้ คนใดคนหนึ่งหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียความรู้สึกเลย หรือไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งจะต้องมานั่งเอาใจใครอีกคนก็ได้นะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างรู้นิสัยกันและกัน รู้ว่าเราชอบอะไร รู้ว่าเราอยากทำอะไรนะคะ เขาก็คือเป็นคนเข้ามาเติมเต็มให้กับเพื่อนๆในสิ่งที่เพื่อนๆขาดหายไป ส่วนเรื่องงานของเพื่อนๆนั้นของชาวคนโสดนะคะ ชาวคนโสดมีสิทธิ์ ที่จะได้ทำงาน อย่างอื่นที่ไม่ใช่งานประจำของตัวเอง มีงานพิเศษเข้ามาอีกงาน ที่จะทำให้เพื่อนๆได้รับเงินอีกก้อนหนึ่งที่ไม่ใช่เงินประจำ ซึ่ง อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการขายหรือเป็นงานที่เกี่ยวกับการออนไลน์นะคะ ซึ่งเพื่อนๆมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนตั้งแต่ภายในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเจ็บป่วยในเรื่องของถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเกี่ยวกับพวกมดลูก ระบบ ภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระวังนิดนึง ก็ถ้ามีเวลาก็ให้ไปตรวจสุขภาพแล้วก็ตรวจภายในเราดูนะคะ ถ้าเดี๋ยวนี้ อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปก็สามารถตรวจภายใน ได้เหมือนกัน มีวัคซีนที่เกี่ยวกับมะเร็งก็มีนะคะ เพื่อนๆลองไปเสิร์ชแล้วก็ศึกษาดูนะคะ ความสุขของเดือนมีนาคมกำลังใกล้จะถึงแล้วนะคะ พ้นจากเดือน แห่งความรักไปในเดือนกุมภาพันธ์สิบสี่ หากชาวคนโสดคนไหนที่ยังโสดอยู่ภายในเดือนมีนาคมนี้ เพื่อนๆชาวมังกรเนี่ยจะได้พบรักและได้ครองคู่กันอย่างแน่นอน แต่จะยาวนานหรือไม่นั้น เพื่อนๆก็ต้องศึกษาดูใจแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กันและกันไปนะคะ ไม่มีอะไรได้มาได้ง่ายๆ แต่หากเมื่อเราเมื่อไหร่ที่เราได้มาแล้ว หากเราดูแลจิตใจของเขาเหมือนที่เขาดูแลจิตใจของเรา อ้ำเชื่อว่าความรักนั้นจะอยู่ด้วยกันยืดยาวอย่างแน่นอนนะคะ ชาวอา ราศีมังกรก็ The Angel Card Reading ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้ท่านพบเจอกับความรัก เป็นความรักที่บริสุทธิ์ และทำให้เพื่อนๆมีความสุขที่สุดในชีวิตเช่นกันค่ะ